อ่ะสวัสดีครับ กลับมาพบกับผมนะครับ ผมช่างอ้วน ถนัดสูทชัยภูมินะครับ มาวันนี้นะครับ อันนี้คือเสื้อสูทที่ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ดีเนื่องจากยังไม่ได้ใส่แขนนะครับ แล้วก็ยังไม่ได้ใส่คอ นะครับ แต่ประเด็นวันนี้นะครับที่ผมจะมาสอนเทคนิคง่ายๆ นะครับ คือตัวนี้นะครับ คือกระเป๋า ฝากระเป๋า นะครับ การกลับฝากระเป๋าชิ้นนี้นะครับ ชิ้นนี้นี่นี่ ครับ เนื่องจากว่าฝากระเป๋านี้จะไปใช้กับ ดัดแปลงใช้กับเสื้อผ้าหลายๆแบบนะครับ ทีนี้งาน ฝากระเป๋าที่มีซับใน นะครับ จะกลับด้วยผ้าซับในนะครับ จะเป็นผ้าสองชิ้นนะครับ นี่นี่ผมดึงออกให้ดู นี่ครับ มันจะเป็นผ้าสองชิ้นนะครับ ตัวด้านนี้ก็จะเป็นชิ้น ด้านด้านผ้าผ้าโชว์นะครับ ส่วนด้านในนี้ก็ส่วนส่วนใหญ่ก็จะใช้ผ้าซับในนะครับ ซับในตัวซับในตัวเดียวกับตัวที่ใช้กับ ซับในเสื้อนะครับ นี้หลายคนบอกว่า กลับยังไงให้ได้ ความมนนะครับ หัวโค้ง ให้ได้มันให้ให้มันได้มนขนาดนี้นะครับ แล้วก็ซับใน ไม่ไม่ปิ้นออกมาแลบออกมาด้านนอกนะครับผม ก็เดี๋ยววันนี้จะมาเทคนิคตัวนี้ก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะเสริมอุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์ที่ผมใช้ใช้ทำ ใช้ทำงานดีกว่านะครับ เนื่องจากว่า สามารถนำไปใช้กับหลายๆ หลายๆหลายๆหลายๆอย่างในการรีดผ้านะครับผม ก็คือเดี๋ยวนะฮะ อันนี้ คือเตาปกติ ที่ผมใช้นะครับ วันนี้ผมเลือกใช้ขนาดหกปอนด์นะครับ เป็น เนื่องจากว่าวันนี้มีงานสูทเข้ามาหลายตัวนะครับ จะใช้ตัวตัวนี้นะครับหกปอนด์เนื่องจากว่าผมต้องอัดผ้ากาวด้วยอะไรด้วยนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่ง นะครับ รูปร่างเหมือนเตารีดเหมือนกัน นะครับ ผมให้ชื่อมันว่าเตาเย็น นะครับ เตาเย็นก็คือเตารีดนี่แหละ นะครับ เตารีดที่เสียแล้ว นะครับ เตารีดที่เสียแล้วผมก็จะ ปกติมันก็จะเป็นโครงเดิมนะครับ แต่ทีนี้ผมทำหล่นแตกก็เลยได้ประยุกต์นะครับ คือเอาเอาเหล็กมาทำด้ามจับ นะครับ ด้ามจับแบบนี้ นะฮะ ก็เดี๋ยวจะมาดูในคลิปกันว่าผมใช้ไอ้เตาเย็นเนี้ยทำอะไร นะครับ แล้วก็มันมีประโยชน์แบบไหน อ่ะโอเคครับ ทีนี้พอได้ผ้ามาแล้วผ้าผมก็จะวางสองชิ้นเหมือนกัน นะครับสองชิ้นเหมือนกัน ทีนี้อ่าให้ดูลายผ้านะครับ เพราะว่ามันเป็นผ้าที่เรา เหลือจากการตัดชิ้นงานตัวเสื้อมาแล้วนะครับ บางทีเราจับวางไปทั่ว นะครับแล้วก็มาดูแล้วก็มาดูลายเส้นผ้านะครับ ผมให้ให้ดูว่าด้านนอกด้านในอยู่ไหนนะครับ ไม่งั้นกลับฝากระเป๋าออกมาแล้วพอไปอยู่กับตัวเสื้อแล้วเป็นคนละลายก็ดูไม่สวยงาม นะครับ อันนี้ผมก็เช็คแล้วนะครับ จับริมผ้าให้เท่ากัน จากนั้นผมหยิบออกมานะครับ ก็วางอัดลงไปเลย ฉีดน้ำ ไม่ต้องชุ่มมากนะครับ หดตัวแค่นิดเดียว ครับ
ปลาเขาออกลูกแล้ว
อืม อ่ะ นี้ผมอัด ชิ้นแรกลงไปนะครับ ผมผมจะตัดผ้าออกเลย นะครับ เหลือริมไม่ต้องเยอะนะครับ เพราะเดี๋ยวต้องตัดทิ้งอยู่ดี อ่า เสร็จแล้วกลับด้านนะครับ วางลงไปเหมือนเดิม ให้สังเกตนะครับ ผมจะเหลือริมไม่เยอะนะครับ ผมจะเหลือริมไว้ประมาณเซนเดียวนะครับผม ข้างละไม่เยอะนะครับ ทำเหมือนข้างเมื่อกี้เลย ขนาดผมไม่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 ได้ฟิกนะครับว่าว่าจะต้องตามนี้นะครับ ก็คือตามเอาประยุกต์ใช้ไม่ว่า ไม่ไม่แล้วแต่ว่าท่านที่ดูจะเอาไปใช้กับเสื้อแบบไหนรูปรูปแบบเสื้อผ้าแบบไหน นะครับผม คือที่เอาฝากระเป๋ามาให้ดูคือบางคนงงๆนะครับว่า กลับฝายังไงไม่ให้ซับในแลบหรือว่ากลับยังไงให้โค้งมนนะครับ มีวิธีขั้นตอนยังไง แล้วก็คือส่วนสำคัญนี่ครับนี่สองชิ้นนะครับเป็นสองชิ้นส่วนสำคัญเลยก็อย่างที่ผมว่าก็คือว่าการให้น้ำหนักนะครับ ของผ้ามากขึ้น นะครับ ก็คือผมจะใช้ชั้นอัดนี่แหละเป็นตัววางบล็อกนะครับเป็นตัววางบล็อก รูปของฝากระเป๋านะครับก็จะช่วยให้ฝากระเป๋า คงคงรูปของฝาอยู่อย่างนั้นนะครับ นี่คือนี่คือหัวใจหลักอย่างหนึ่งนะครับอ่ะเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไป อ่า ผ้าที่ผมลากขึ้นมานี้เป็นผ้าซับในนะครับผ้าซับใน บางๆนะครับเพื่อที่จะเอามาเป็นตัวรองกับฝากระเป๋านะครับ ไป เปิดดูนะครับข้างล่างอย่าให้แหว่งนะครับ เสร็จแล้วตัดโดยรอบนะครับ เท่าๆกับตัวชิ้นผ้าชิ้นงานที่เราเตรียมไว้ ครับ อ่าโอเค นี่นะครับ ก็จะได้เป็น ชิ้นฝาสองชิ้นนะครับ แล้วก็ชิ้นซับในสองชิ้นสำหรับกลับฝา นะครับ เตรียมชิ้นงานผมก็จะวางประกบไปอย่างนี้ นะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนในการเย็บนะครับ ผมขออนุญาตตัดช็อตแล้วก็เดี๋ยวปรับกล้องไปที่จักรนะครับ